เอาละครับ ผมอยู่กับผม Name Rocker GamerZ นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับกระดาษ หน้ากากเจสันวอฮีที่ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะฮะสีก็ไม่เหมือนนะฮะ แล้วก็การ์ดนะฮะของเพื่อนครับลักของเพื่อนมาครับ ลักมาจริงๆนะฮะนี่แล้วก็วอกเกิลนะฮะ ไม่รู้จะเอามาทำไมนะฮะ งั้นขอทิ้งไว้ก่อนครับ นั่นมีถุงผ้าเน่าๆนะฮะ เราจะมาเล่นไพ่หรือว่าจะเล่นอะไรกันดีฮะ ขอคำถามฮะ จะเล่นไพ่นะแม่ง เล่นอะไร ปัญญาอ่อน แล้วก็หน้ากากเจสันนะฮะ เดี๋ยว ใส่กันแป๊บหนึ่ง พอเป็นไงล่ะ โอ้ยเย่สัตว์เอ้ย แล้วก็มี ถอดออกก่อนหน้ากากเจสัน เฟดดี้จุกตา คงไม่มีประโยชน์แล้วมั้ง ต้องทิ้งมือ เหลือกระดาษนะฮะ สมุดเรียน ชื่อจริงเอ้ยไม่ให้ดู สุขศึกษาป.12นะฮะ ครูอย่าไปดูเลย นี่ คือรูปที่ผมวาดไว้ ไร้สาระใช้เล่นไหมล่ะโอ้โห มีง่ายไหม จะ อะไรครับมันคืออะไร โอ้ยไร้สาระ ไม่มีแล้ว หมดประโยชน์สิสัตว์ไปมึง นี่ให้แจก เหลือการ์ด การ์ดเนี่ย เด็กไม่เล่น เราไม่เล่นนะฮะ แต่ผู้ใหญ่ต้องเล่น ใครบอกวะ สัตว์ ขอจบคลิปแค่นี้นะ ไอ้สัส